ไกสอน พมวิหาน จากลูกชายเสมียนสู่บิดาแห่งสปป.ลาว สวัสดีครับ ถ้าผมถามว่าท่านรู้จักใครในประวัติศาสตร์ลาวบ้าง หลายท่านอาจจะนึกถึงเจ้ามหาชีวิตในอดีต หรือบุคคลในหน้าประวัติศาสตร์โบราณ แต่ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ลาวสมัยใหม่ ชายผู้ก่อร่างสร้างชาติที่ชื่อสปป.ลาวขึ้นมาด้วยสองมือ ชื่อของชายผู้นี้จะโดดเด่นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ ชายผู้ที่ใบหน้าของเขาปรากฏอยู่บนธนบัตรเงินกีบแทบทุกใบ ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งชาติลาวสมัยใหม่ เขาคือไกสอน พมวิหาน แต่ใครคือไกสอน เขามาจากไหน อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้ลูกชายของเสมียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลายมาเป็นนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ที่โค่นล้มระบอบกษัตริย์กว่า 600 ปี และสถาปนารัฐคอมมิวนิสต์ขึ้นมาแทนที่ได้สำเร็จ เส้นทางชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้ อุดมการณ์ ความลับ และการตัดสินใจที่เฉียบขาด ซึ่งส่งผลมาถึงปัจจุบัน ชายผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับแผ่นดินล้านช้าง เรื่องราวของเขามีครบทุกรสชาติ ทั้งดราม่า การเมือง สงคราม และการต่อสู้ทางความคิดที่สนุกและเข้มข้นกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้อย่างแน่นอนครับ 1. เมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิวัติ เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นที่เวียงจันทร์เมืองหลวงที่สวยงาม แต่เริ่มต้นที่หมู่บ้านนาแซง เมืองคันธบุรี แขวงสวรรณเขต ดินแดนทางตอนใต้ของลาว ในวันที่ 13 ธันวาคม ปีคศ 1920 วันนั้นคือวันเกิดของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้รับชื่อว่าเหงียนไก่ซอง ใช่แล้วครับ ท่านฟังไม่ผิด ชื่อเดิมของท่านไกสอนเป็นภาษาเวียดนาม เพราะบิดาของท่านคือชาวเวียดนามที่อพยพมาทำงานเป็นเสมียนให้กับเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสในลาว ส่วนมารดาของท่านคือชาวลาวเผ่าผู้ไทย การที่ท่านมีสายเลือดผสมเวียดนามลาวนี้เอง คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะส่งผลอย่างมหาศาลต่อเส้นทางชีวิตและอุดมการณ์ของท่านในอนาคต วัยเด็กของเหงียนไกซองก็เหมือนกับเด็กทั่วไปในยุคนั้น เติบโตขึ้นท่ามกลางการปกครองของฝรั่งเศส ได้เห็นความแตกต่างระหว่างเจ้าอาณานิคมกับคนพื้นเมือง ได้ซึมซับความรู้สึกของการถูกกดขี่ แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของหนุ่มน้อยคนนี้ เกิดขึ้นเมื่อเขาเดินทางข้ามแดนไปศึกษาต่อที่เมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม ฮานอยในยุคทศวรรษที่ 1940 ไม่ใช่แค่เมืองหลวงธรรมดา แต่มันคือเบ้าหลอมแห่งการปฏิวัติที่กำลังร้อนระอุด้วยกระแสชาตินิยมต่อต้านฝรั่งเศส ที่มหาวิทยาลัยฮานอย หนุ่มน้อยไกซองได้เข้าศึกษาในคณะนิติศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าตำรากฎหมายของฝรั่งเศส ก็คือแนวคิดทางการเมืองที่กำลังแพร่สะพัดในหมู่นักศึกษา นั่นคือแนวคิดมาร์กซิสเลนินิสต์ เขาได้เข้าร่วมกับขบวนการเคลื่อนไหวของชาวเวียดนาม และที่นี่เองที่เขาได้พบกับบุคคลที่เปรียบเสมือนแสงนำทาง และเป็นผู้ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล บุคคลผู้นั้นคือโฮจิมินห์ การได้พบกับลุงโฮทำให้นักศึกษาหนุ่มจากลาวได้ค้นพบเป้าหมายของชีวิต เขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าแนวทางคอมมิวนิสต์คือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยอินโดจีน เวียดนาม ลาว กัมพูชา ออกจากการเป็นทาสของจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสได้ และโฮจิมินห์ก็ได้มองเห็นศักยภาพในตัวหนุ่มไก่ซอง ท่านเห็นแววตาที่มุ่งมั่นและความเป็นผู้นำ จึงได้ชักชวนให้เขาเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นักศึกษาหนุ่มเหงียนไก่ซอง ได้ตัดสินใจอุทิศทั้งชีวิตให้กับการปฏิวัติ และเพื่อแสดงถึงการอุทิศตนเพื่อแผ่นดินแม่ของมารดา เขาจึงได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลของตนใหม่เป็นไกสอน พมวิหาน คำว่าพรหมวิหารนั้นมาจากชื่อของพระธาตุพนมที่สวรรณเขตบ้านเกิด เพื่อย้ำเตือนถึงรากเหง้าความเป็นลาวของเขานั่นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิวัติได้ถูกหว่านลงในใจของไก่สอนแล้ว และในไม่ช้ามันก็จะเติบโตขึ้นเป็นกองกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของดินแดนล้านช้างไปตลอดกาล
2. ก่อร่างสร้างประเทศลาว หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสพยายามจะกลับเข้ามาปกครองอินโดจีนอีกครั้ง แต่มันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วครับ กระแสชาตินิยมได้ลุกเป็นไฟไปทั่วทั้งภูมิภาค ในลาวเองก็ได้มีการจัดตั้งขบวนการลาวอิสระขึ้นมา เพื่อต่อสู้เรียกร้องเอกราช ไกสอน พมวิหานในวัยหนุ่มแน่นได้เดินทางกลับสู่มาตุภูมิ และเข้าร่วมกับขบวนการลาวอิสระทันที เขาได้รับมอบหมายให้จัดตั้งกองกำลังจรยุทธ์ขึ้นทางภาคตะวันออกของลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับเวียดนาม และเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน แต่ในไม่ช้า ความขัดแย้งทางความคิดก็เกิดขึ้นภายในขบวนการลาวอิสระเองครับ ขบวนการลาวอิสระนั้นประกอบด้วยคนหลายกลุ่มความคิด มีทั้งกลุ่มเจ้านายฝ่ายหน้าอย่างเจ้าสุวรรณภูมา และเจ้าเพชรราช ที่ต้องการเจรจากับฝรั่งเศส และพอใจกับระบอบการปกครองที่ให้เอกราชในระดับหนึ่ง ภายใต้ระบอบกษัตริย์ แต่ก็มีกลุ่มสายแข็งที่นำโดยเจ้าสุภานุวงศ์หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าชายแดง และแน่นอน ไก่สอนพรหมวิหารที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนืออย่างเต็มที่ กลุ่มนี้ไม่ต้องการประนีประนอม พวกเขาต้องการโค่นล้มทั้งเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส และระบอบศักดินาเก่า เพื่อสถาปนารัฐสังคมนิยมขึ้นมาแทน ความแตกแยกนี้รุนแรงขึ้น จนทำให้ขบวนการลาวอิสระต้องล่มสลายลงในปีคศ
1949 แต่การล่มสลายของลาวอิสระไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของไกสอนและกลุ่มสหายสายคอมมิวนิสต์ ในปีถัดมาคือปีคศ 1950 เจ้าสุภานุวงศ์ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือผู้นำเชิงสัญลักษณ์ของฝ่ายซ้าย ได้ประกาศจัดตั้งแนวร่วมใหม่ขึ้นมา ในชื่อแนวลาวอิสระ แต่เบื้องหลังที่แท้จริง ผู้กุมอำนาจและเป็นมันสมองของขบวนการนี้ ก็คือกลุ่มของไกสอนนั่นเองครับ และเพื่อความชัดเจนในการต่อสู้ พวกเขาได้ตั้งชื่อกองกำลังติดอาวุธของตัวเองว่า กองทัพปลดปล่อยประชาชนลาว ซึ่งต่อมาคนทั่วโลกรู้จักกันดีในชื่อ ขบวนการประเทศลาว หรือที่ฝรั่งเรียกว่า ประเทศลาว ประเทศลาวไม่ใช่แค่กองโจรธรรมดา แต่มันคือรัฐซ้อนรัฐ ที่มีโครงสร้างการปกครอง การทหาร และอุดมการณ์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน ไกสอน พมวิหาน คือผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขาวางยุทธศาสตร์ จัดตั้งองค์การ และประสานงานกับพี่ใหญ่อย่างเวียดนามเหนืออย่างใกล้ชิด และในวันที่ 22 มีนาคม คศ 1955 ไกสอนก็ได้นำสหายนักปฏิวัติ 25 คน จัดการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งปฐมฤกษ์และประกาศจัดตั้งองค์การที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติอย่างเป็นทางการ นั่นคือพรรคประชาชนลาว ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในปัจจุบัน โดยมีสหายไกสอน พมวิหานดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่คนแรกของพรรค ณ จุดนี้เองที่ฉากการต่อสู้เพื่อเอกราชของลาวได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันไม่ได้เป็นการต่อสู้ระหว่างลาวกับฝรั่งเศสอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นการต่อสู้กันเองระหว่างลาวกับลาว สงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อและนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติลาวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
3. สงครามลับในดินแดนล้านช้าง The Secret War เมื่อฝรั่งเศสถอนตัวออกจากอินโดจีนไป หลังพ่ายแพ้ที่เดียนเบียนฟูในปี 1954 ลาวได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ แต่สันติภาพกลับไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะลาวได้กลายเป็นหนึ่งในสมรภูมิสำคัญของสงครามเย็นไปเรียบร้อยแล้วครับ โลกในขณะนั้นแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจน ฝ่ายโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกาที่หวาดกลัวทฤษฎีโดมิโน เชื่อว่าหากประเทศใดประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ก็จะล้มตามด้วยเหมือนโดมิโน ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตและจีน ซึ่งให้การสนับสนุนเวียดนามเหนือในการรวมชาติ และแน่นอนให้การสนับสนุนขบวนการประเทศลาวของไกสอนด้วย ดังนั้น สงครามกลางเมืองลาวจึงเป็นการรบกันระหว่างสองฝ่ายหลักคือ ฝ่ายรัฐบาลราชอาณาจักรลาวที่มีฐานที่มั่นอยู่ที่เวียงจันทน์ได้รับการสนับสนุนด้านการเงิน อาวุธ และที่ปรึกษาทางทหารอย่างเต็มรูปแบบจาก CIA ของสหรัฐอเมริกา
ฝ่ายแนวลาวฮักศาสตร์ที่นำโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาวของไกสอน มีฐานที่มั่นอยู่ในป่าเขาทางภาคตะวันออก โดยเฉพาะที่เมืองเวียงไซ แขวงหัวพัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงในถ้ำอันลือชื่อ และได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ และค่ายคอมมิวนิสต์ทั้งหมด สงครามครั้งนี้ถูกเรียกว่าสงครามลับ The Secret War เพราะสหรัฐอเมริกาไม่เคยประกาศอย่างเป็นทางการว่าตนเองเข้าร่วมรบในลาว แต่ในทางปฏิบัติ CIA ได้ทุ่มเททรัพยากรมหาศาลเพื่อหนุนหลังฝ่ายรัฐบาล มีการจัดตั้งสายการบินพาณิชย์บังหน้าอย่าง Air America เพื่อใช้ขนส่งอาวุธและกำลังพล และที่สำคัญคือการฝึกและติดอาวุธให้กับกองทัพชาวม้งที่นำโดยนายพลวังเป่า เพื่อใช้เป็นกองกำลังหลักในการรบกับฝ่ายประเทศลาว ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลคุมพื้นที่เมืองใหญ่ และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ฝ่ายประเทศลาวของไกสอนกลับยึดครองพื้นที่ป่าเขาทางตะวันออกไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทำไมพื้นที่นี้ถึงสำคัญ เพราะมันคือที่ตั้งของเส้นทางโฮจิมินห์ โฮจิมินห์ Trail อันลือชื่อนั่นเองครับ เส้นทางโฮจิมินห์ไม่ใช่ถนนเส้นเดียว แต่มันคือเครือข่ายของเส้นทางลำเลียงในป่าเขา ที่เวียดนามเหนือใช้เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังพล และยุทธปัจจัยลงไปสู้รบในเวียดนามใต้ การที่ประเทศลาวยึดครองพื้นที่นี้ไว้ได้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อชัยชนะของเวียดนามเหนือ ด้วยเหตุนี้เอง สหรัฐอเมริกาจึงต้องการทำลายเส้นทางนี้ให้สิ้นซาก และนั่นนำมาสู่การทิ้งระเบิดครั้งมโหฬารที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ระหว่างปี 1964 ถึง 1973 เครื่องบินรบของอเมริกาได้ทิ้งระเบิดลงบนแผ่นดินลาวมากกว่า 2 ล้านตัน คิดง่ายๆ คือ มีการทิ้งระเบิด 1 เที่ยวบินในทุกๆ 8 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 9 ปีเต็ม ทำให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดต่อหัวประชากรสูงที่สุดในโลก และระเบิดจำนวนมากที่ยังไม่ระเบิด UXO ก็ยังคงเป็นฝันร้ายของชาวลาวมาจนถึงทุกวันนี้ ท่ามกลางห่าระเบิดที่โปรยปรายลงมาราวกับสายฝน ไกสอน พมวิหาน และบรรดาแกนนำประเทศลาว ใช้ชีวิตและบัญชาการรบอยู่ภายในระบบถ้ำหินปูนอันซับซ้อนที่เวียงไซ ท่านใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง สู้กับเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ด้วยความอดทน การมุดลงใต้ดิน การใช้ความชำนาญในภูมิประเทศ และที่สำคัญคือการได้รับการสนับสนุนอย่างไม่ขาดสายจากเวียดนามเหนือ สงครามดำเนินไปอย่างยืดเยื้อ มีการเจรจาสันติภาพ และจัดตั้งรัฐบาลผสมหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ไว้วางใจกัน และมีพี่ใหญ่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง การต่อสู้ดำเนินไปจนกระทั่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสงครามอินโดจีนได้มาถึง
4. ชัยชนะและการปฏิวัติที่เงียบเชียบ ปีคศ 1975 คือปีแห่งชัยชนะของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนครับ เมษายน เขมรแดงยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ 30 เมษายน รถถังของเวียดนามเหนือ พุ่งเข้าชนทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงไสง่อน เป็นการสิ้นสุดสงครามเวียดนามอย่างเป็นทางการ เมื่อโดมิโนในกัมพูชาและเวียดนามใต้ล้มลง ชะตากรรมของลาวก็ถูกกำหนดไว้แล้ว สหรัฐอเมริกาที่บอบช้ำจากสงครามเวียดนาม ได้ถอนการสนับสนุนทั้งหมดออกจากรัฐบาลราชอาณาจักรลาวทำให้ฝ่ายรัฐบาลเวียงจันทร์ที่เคยแข็งแกร่งด้วยเงินและอาวุธจาก CIA ก็เหมือนเสือสิ้นลายในทันที แต่สิ่งที่น่าทึ่งและแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้าน คือการยึดอำนาจของประเทศลาวไม่ได้เกิดจากการนองเลือดในเมืองหลวงครับ ไกสอน พมวิหาน และพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นทางการเมือง พวกเขาใช้วิธีที่เรียกว่าการปฏิวัติที่เงียบเชียบ แทนที่จะส่งกองทัพบุกเข้าเวียงจันทร์โดยตรง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการต่อสู้และสูญเสีย พวกเขากลับใช้ยุทธวิธีแบบน้ำซึมบ่อทราย และแรงกดดันทางการเมืองอย่างหนักหน่วง มีการจัดการสัมมนา หรือการปลุกระดมมวลชนในเมืองต่างๆ ให้ลุกขึ้นต่อต้านจักรวรรดินิยมอเมริกาและลูกสมุนขายชาติ มีการส่งกำลังทหารแทรกซึมเข้าไปในหน่วยงานราชการ และกองทัพของฝ่ายรัฐบาลอย่างเงียบๆ บรรดานักการเมืองและนายทหารของฝ่ายขวาต่างพากันหวาดกลัวและสิ้นหวัง หลายคนรีบอพยพหนีออกนอกประเทศ โดยเฉพาะการข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย สถานการณ์ในเวียงจันทร์ตอนนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลและความไม่แน่นอน จนกระทั่งในที่สุด เมื่อฝ่ายรัฐบาลเก่าไร้ซึ่งอำนาจต่อรองใดแล้ว ในวันที่ 2 ธันวาคม คศ 1975 พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ได้จัดการประชุมสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติขึ้นที่เวียงจันทร์ และที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ล้มเลิกระบอบราชาธิปไตยที่ปกครองดินแดนล้านช้างมายาวนานกว่า 6 ศตวรรษ และมีมติให้เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาสละราชสมบัติ และในวันเดียวกันนั้นเองก็ได้มีการประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สปป.ลาว ขึ้นอย่างเป็นทางการ เจ้าสุภานุวงศ์หรือเจ้าชายแดงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานประเทศคนแรก ซึ่งเป็นตำแหน่งประมุขแห่งรัฐเชิงสัญลักษณ์ และผู้ที่คุมอำนาจที่แท้จริงทั้งหมด สหาย ไกสอน พมวิหาน ได้ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกแห่งสปป.ลาว
การเดินทางอันยาวนานและยากลำบากกว่า 30 ปี ได้สิ้นสุดแล้ว นักปฏิวัติหนุ่มจากสวรรณเขตได้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว แต่ภารกิจที่ยากยิ่งกว่าการทำสงครามกำลังรอเขาอยู่เบื้องหน้า นั่นคือภารกิจการสร้างชาติขึ้นมาจากเถ้าถ่านของสงคราม
5. สถาปนิกแห่งชาติใหม่ และด้านที่คนไม่พูดถึง การเป็นนักปฏิวัติกับการเป็นผู้บริหารประเทศนั้นเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ หลังจากชัยชนะไกสอนและพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่หลวงที่สุด นั่นคือจะสร้างรัฐสังคมนิยมในอุดมคติให้เป็นจริงขึ้นมาได้อย่างไร บนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยซากระเบิด ประชาชนที่แตกแยก และเศรษฐกิจที่พังพินาศ ช่วงปีแรก ๆ ของการปกครองในระบอบใหม่นั้น เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ลาวสมัยใหม่ครับ ค่ายสัมมนา เพื่อกวาดล้างอิทธิพลของระบอบเก่าให้หมดสิ้น รัฐบาลใหม่ได้ส่งอดีตข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และปัญญาชนของฝ่ายรัฐบาลเก่าหลายหมื่นคน ไปเข้าค่ายสัมมนา ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมันก็คือค่ายกักกัน หรือค่ายแรงงานที่ตั้งอยู่ตามพื้นที่ธุรกันดารผู้คนจำนวนมากต้องเสียชีวิตในค่ายเหล่านี้จากความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บ และการใช้แรงงานอย่างหนัก นี่คือบาดแผลลึกที่ยังคงอยู่ในใจของชาวลาวจำนวนมาก นโยบายเศรษฐกิจที่ผิดพลาด รัฐบาลของไกสอนได้นำนโยบายเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเต็มรูปแบบตามอย่างโซเวียตและเวียดนามมาใช้ มีการยกเลิกกรรมสิทธิ์ในที่ดินของเอกชน แล้วเปลี่ยนเป็นระบบสหกรณ์การเกษตร หรือการทำนารวม ซึ่งมันได้ทำลายแรงจูงใจของชาวนาอย่างสิ้นเชิง ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำอย่างหนัก เกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงทั่วประเทศ วิกฤตผู้ลี้ภัย ด้วยความกลัวระบอบใหม่และความอดอยากทำให้ชาวลาวหลายแสนคน โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชน พ่อค้า และชาวม้งที่เคยร่วมรบกับ CIA ตัดสินใจอพยพหนีออกนอกประเทศ ส่วนใหญ่คือการเสี่ยงชีวิตข้ามแม่น้ำโขงไปยังไทยแลนด์ การสูญเสียสมองและกำลังคนจำนวนมหาศาลนี้ทำให้การพัฒนาประเทศยิ่งเป็นไปได้ยากขึ้นไปอีก ไกสอน พมวิหาน ในฐานะผู้นำสูงสุดต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดว่า อุดมการณ์ที่เขาต่อสู้มาทั้งชีวิต เมื่อนำมาปฏิบัติจริง มันกลับไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนได้ แต่สิ่งที่ทำให้ไกสอนแตกต่างจากผู้นำคอมมิวนิสต์สายแข็งคนอื่นๆ คือ ความกล้าที่จะยอมรับความจริงและเปลี่ยนแปลง เมื่อเห็นว่านโยบายเดิมกำลังจะพาประเทศไปสู่หายนะ ในปีคศ
1986 ไกสอนได้ประกาศนโยบายปฏิรูปครั้งประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า จินตนาการใหม่ จินตนาการใหม่คือการผ่อนคลายนโยบายสังคมนิยมสุดโต่งและหันมาเปิดรับกลไกตลาด และระบบเศรษฐกิจแบบเสรีมากขึ้น คล้ายๆกับนโยบายโดยเหมยของเวียดนาม หรือการปฏิรูปของเติ้งเสี่ยวผิงในจีน มีการอนุญาตให้เอกชนกลับมามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินและทรัพย์สินได้ เปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากไทยแลนด์ การตัดสินใจครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่ช่วยกอบกู้สปป.ลาว ให้รอดพ้นจากความล่มสลายทางเศรษฐกิจ และวางรากฐานการพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ มันแสดงให้เห็นว่าไกสอนไม่ใช่แค่นักปฏิวัติที่ยึดติดกับอุดมการณ์แต่ท่านยังเป็นนักปฏิบัติที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดของชาติและประชาชน ในด้านการต่างประเทศ ท่านได้นำพาลาวออกจากความโดดเดี่ยว ค่อยๆ สานสัมพันธ์กับนานาชาติ รวมถึงการปรับปรุงความสัมพันธ์กับอดีตคู่ขัดแย้งอย่างประเทศไทยให้ดีขึ้นเป็นลำดับ
บทสรุป มรดกของไกสอน พมวิหาน สหายไกสอน พมวิหานดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของลาว ทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรี และต่อมาในตำแหน่งประธานประเทศ จนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ 21 พฤศจิกายน คศ 1992 รวมอายุได้ 71 ปี ตลอดชีวิตของท่านคือการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อ จากลูกชายเสมียนในแขวงเล็กๆ สู่การเป็นนักปฏิวัติผู้โค่นล้มระบอบเก่า จากผู้นำกองโจรในถ้ำสู่การเป็นสถาปนิกผู้สร้างชาติสมัยใหม่ มรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้แก่สปป.ลาวนั้นมีหลายหลายมิติ ท่านคือวีรบุรุษแห่งการปลดแอกในสายตาของพรรคและผู้สนับสนุนที่สามารถขับไล่เจ้าอาณานิคมและจักรวรรดินิยมออกไปได้สำเร็จ ท่านคือบิดาผู้ก่อตั้งชาติที่วางรากฐานทางการเมือง การปกครอง และเศรษฐกิจของสปป.ลาวมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกันสำหรับอีกหลายคน ท่านก็คือผู้นำที่นำมาซึ่งความสูญเสียและความเจ็บปวดในช่วงเปลี่ยนผ่านระบอบการปกครอง แต่ไม่ว่าเราจะมองท่านจากมุมไหน สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ไกสอน พมวิหาน คือบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์ลาวสมัยใหม่อย่างลึกซึ้งที่สุด การจะทำความเข้าใจประเทศลาวในทุกวันนี้ได้นั้น เราจำเป็นต้องเข้าใจชีวิต ความคิด และการต่อสู้ของผู้ชายคนนี้ เงาของชายผู้มีใบหน้าอยู่บนธนบัตรเงินกีบ ยังคงทาบทับอยู่บนทุกตารางนิ้วของแผ่นดินล้านช้าง และเรื่องราวของเขาก็จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป ที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ